คาเมนไรเดอร์ไซกะหรือว่าเลโอชายหนุ่มชาวต่างชาติหลังจากที่เคียวจิมุราคามิหรือว่าโรดอัลเฟนอกถูกตัดหัวโดยคาเมนไรเดอร์ไฟบัสเตอร์โหมดหัวของมุราคามิก็ได้กลิ้งไปมาและจากนั้นก็มีไลออนอัลเฟนอกหยิบหัวของมุราคามิขึ้นมาซึ่งมุราคามินั้นถึงแม้หัวจะขาดไปแล้วเขาก็ยังมีชีวิตอยู่มุราคามิขอให้ไลออนอัลเฟนอกพาเขากลับไปที่สำนักงานใหญ่ที่มีชื่อว่าสมาร์ทเบรนและนอกจากหัวของมุราคามิแล้วเขาก็ยังเอาเข็มขัดเดลต้ากลับไปพร้อมๆกันโดยมุราคามิจะใช้เข็มขัดเดลต้าเพื่อสร้างเข็มขัดจักรพรรดิอันถัดไปและจากนั้นทางมุราคามิก็ได้สร้างเข็มขัดไซก้าขึ้นมาพร้อมกับส่งมอบเข็มขัดนี้ให้กับเลโอหรือว่าไลออนอัลเฟนอกนั่นเอง
และจากนั้นเลโอก็ใช้เข็มขัดไซก้าเกียร์ในการแปลงร่างเป็นคาเมนไรเดอร์ไซก้าและก็ต่อสู้โดยมีมุราคามิคอยชักใยอยู่เบื้องหลังตลอดมาเขาจะให้มาสค์ไรเดอร์ไซกะหรือว่าเลโอเนี่ยเป็นคนต่อสู้กับไอ้ลูกน้องสามคนนั้นเองและจากนั้นเลโอก็ได้แปลงเป็นมาสค์ไรเดอร์ไซก้าแล้วก็เข้าต่อสู้กับอัลเฟนอกทั้งสามตัวซึ่งด้วยพลังของเข็มขัดจักรพรรดิไซก้านะครับทำเอาอัลเฟนอกทั้งสามตัวนั้นเนี่ยสู้ไม่ได้เลยพลังของไซก้าเนี่ยมันห่างชั้นกับอัลเฟนอกสามตัวนั้นมากจึงทำให้อัลเฟนอกสามตัวนั้นเนี่ยถูกไซก้าคนเดียวเล่นงานในตอนนั้นคิบะยูจิและพรรคพวกก็ได้แต่ยืนอึ้งเพราะว่าทึ่งในพลังของไซก้านะครับผมและไซก้าก็ไม่มีความปราณีเขาก็ได้ปิดชีพลูกน้องทั้งสามคนนั้นอย่างไม่ลังเลหลังจากนั้นกลุ่มจากที่ฆ่าคุสกะไปเรียบร้อยแล้วนะครับเลโอก็คิดจะจัดการกับมาริต่อซึ่งในขณะเดียวกันเนี่ยคิบะยูจิและพรรคพวกก็ได้แปลงร่างเป็นอัลเฟนอกนะครับผมแล้วก็เข้ามาช่วยมาริในการต่อสู้กับไซกะซึ่งถึงแม้อัลเฟนอกทั้งสามตัวเนี่ยจะรวมพลังการต่อสู้กับไซก้าแต่ว่าก็ยังยากอยู่ดีเนี่ยที่จะเอาไซก้าลงทั้งสามคนเนี่ยใส่สุดเลยนะครับสเน็กอัลเฟนอกหรือว่าไคโดเนี่ยเขาได้ขึ้นไปขี่บนรถของไคสะแล้วก็ยิงจรวด missile นะครับใส่มาสค์ไรเดอร์ไซก้าแต่ปรากฏว่าไซก้าเนี่ยกลับหลบจรวด missile ได้หมดเลยนะครับผมแต่ว่าดูเหมือนไซก้าก็ไม่ได้อยากต่อสู้ต่อไซก้าจึงได้บินกลับฐานไปนะครับจากนั้นไซก้าก็ได้กลับมาอีกครั้งทั้งคู่จึงเปลี่ยนมาต่อสู้ภาคพื้นดินนะครับและจากนั้นก็ใส่กันอีกรอบและได้บทสรุปของทั้งคู่นะมาริก็ได้โยนดาบไฟเซเบอร์ให้กับมาสค์ไรเดอร์ไฟนะครับส่วนไซกะก็ใช้ดาบไซกะเซเบอร์ในการโจมตีครั้งสุดท้ายปะทะกันซึ่งด้วยประสบการณ์ของไฟที่ผ่านการต่อสู้มาเยอะกว่าและประวัติการต่อสู้อันโชกโชนมากกว่าก็เป็นไซกะนะครับที่พลาดท่าเสียท่าให้กับไฟและจากนั้นก็โดนไฟปิดฉากฆ่าตายไปนะครับ คาเมนไรเดอร์ไซก้านะครับมีส่วนสูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสามเซนติเมตรน้ำหนักอยู่ที่ เก้าสิบแปด กิโลกรัมพลังต่อย สามจุดห้า ตันพลังเตะ แปด ตันกระโดดได้สูงสุด สี่สิบ เมตรบินได้สูงสุด ห้าพัน เมตรความเร็วในการวิ่ง หนึ่งร้อย เมตรต่อ ห้าจุดห้า วินาทีและต่อมาเรามาดูเข็มขัดของไซก้ากันบ้างนะครับโดยเข็มขัดนี้นะครับมีชื่อว่า เอส บี สามหนึ่งห้า บี ไซก้าไดเวอร์หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าเข็มขัดแห่งท้องนภาหรือว่าเข็มขัดแห่งท้องฟ้า โดยคนที่สร้างเข็มขัดนี้นะครับมีชื่อว่ามุราคามิเคียวจิ ซึ่งสร้างมาจากซากเข็มขัดของมาสค์ไรเดอร์เดลต้าและต่อมาเรามาดูโทรศัพท์ที่ไว้ควบคุมไซก้าเกียร์กันบ้างนะฮะ ซึ่งโทรศัพท์เครื่องนี้นะครับมีชื่อว่า เอส บี สาม หนึ่ง ห้า พี Saiga Phone ซึ่งไซก้าโฟนนี้นะครับได้ต้นแบบมาจากไฟโฟน โดยไซก้าโฟนนั้นจะเป็นที่เก็บแหล่งข้อมูล Saiga Mission Memory โดยในตอนที่เลโอจะแปลงร่างนะฮะ เขาจะกดไปที่เลข สามหนึ่งห้า แล้วก็กด Enter เป็นรหัสคำสั่ง จากนั้นจะเสียบไซก้าโฟนลงไปที่ไซก้าไดเวอร์และผู้ใช้จะแปลงร่างเป็นคาเมนไรเดอร์ไซก้าและเมื่อตัวโทรศัพท์เปลี่ยนเป็นโหมด Phone Buster และให้คำสั่ง หนึ่งศูนย์สาม Enter โทรศัพท์จะพูดว่า Single Mode จากนั้นตัว Buster จะสามารถยิงลำแสงของพลังงานโฟตอนได้เป็นระยะเวลาประมาณ สามถึงห้า วินาที สองเจ็ดเก้า Enter หากกระสุนของ Phone Buster หมดลง เราสามารถป้อนรหัสนี้ ตัวของโทรศัพท์จะพูดขึ้นว่าชาร์จ และจากนั้นโทรศัพท์จะทำการชาร์จเพื่อ reload กระสุน Phone Buster นั่นเอง ซึ่งระยะเวลาในการชาร์จจะใช้เวลาประมาณ ห้าถึงสิบ วินาที และถ้าผู้ใช้ให้คำสั่ง End Call ก็คือสามารถเลิกใช้ไซก้าไดเวอร์หรือว่าสิ้นสุดร่างของ Kamen Rider Psyga นั่นเอง
เอส บี สาม หนึ่ง ห้า เอฟ Flying Attacker ซึ่งก็คือ backpack ที่ Kamen Rider Psyga สวมใส่อยู่